อึ้งกันทั้งสนาม บิว ภูริพล สปีดคว้าตั๋วรอบรองวิ่ง 100 ม.ศึกชิงแชมป์โลก 2025 การแข่งขันกรีฑารายการชิงแชมป์โลก 2025 World Athletics Championship 2025 ที่สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อช่วงเย็นวันที่ 13 กันยายน 2568 โดยไฮไลท์สำคัญ บิว ภูริพลบุญสอนลมกรดหนุ่มทีมชาติไทยวัย 19 ปีลงแข่งขันในประเภท 100 เมตรรอบคัดเลือกฮีทที่ 4 เพื่อหาตัวแทนผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ผลการแข่งขันปรากฏว่า บิว ภูริพล ออกตัวรั้งท้ายก่อนสับสปีดในช่วงท้ายเข้าเส้นชัยเป็นอันดับ 4 ด้วยเวลา 10.15 วินาทีถือเป็นเวลาที่ดีพอ Q3 Next Best คว้าตั๋วผ่านเข้าสู่รอบรองได้สำเร็จ นอกจากนี้นักวิ่งชาวไทยยังกลายเป็นนักกีฬาจากทวีปเอเชียเพียงรายเดียวที่สามารถทะลุเข้าถึงรอบรองรายการชิงแชมป์โลก 2025 ได้สำเร็จหลังนักวิ่งจากญี่ปุ่นและจากจีนไม่สามารถทำเวลาผ่านเข้ารอบได้ สำหรับบิว ภูริพลบุญสอนจะลงทำการแข่งขันวิ่งรายการชิงแชมป์โลก 2025 ประเภท 100 เมตรรอบรองอีกครั้งในวันที่ 14 กันยายน 2568 ในเวลา 18 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย